ชาวเน็ตสงสัยสามีของเธอคนนี้ไปไหน ไม่เห็นช่วยเมียเลยค่ะกำลังอุ้มท้องลูกคนแรกสำหรับเบียร์นุติยา แม้ว่าวันนี้จะอุ้มท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้ว แต่ก็ขยันมากทำงานแทบไม่ได้พัก จนกระทั่งล่าสุดชาวเน็ตเป็นห่วง แสดงความเห็นว่า เราเปิดไลฟ์ดูเดี่ยวก็ทำนู่นนี่ทำนู่นนั่น ไม่ค่อยจะได้พักผ่อนด้วย จนแอบเป็นห่วงลึกๆแล้วก็คิดนะ สามีไปไหนไม่ค่อยเห็นช่วยเมียเหมือนคู่อื่นๆ ที่เขาอยู่ติดเมียตลอดไม่ความคือเมียท้องแก่แล้วอะนะ ในทางด้านสาวเบียร์ตอบกลับไปว่าขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ สามีโปรสอนกอล์ฟ เวลางานค่อนข้างยาวสอนกอล์ฟตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวัน เราเลยต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หลังเลิกงานก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามปกติ เบียร์ดูแลตัวเองได้ ทำงานได้ ขับรถได้ และการตั้งครรภ์ไม่ใช่อุปสรรคในการใช้ชีวิต หรือการทำงานของเบียร์เลย ครอบครัวเราเข้าใจกันดี ขอบคุณในความหวังดีนะคะ